เหมือนขนาดนี้ โลกมันอยู่ยากแล้วพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ ใน EP นี้นะครับ ก็จะต่อจาก EP คราวที่แล้วนะ เราได้ศึกษาวิธีการดูกล่องแท้และกล่องปลอมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน EP นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เหรียญด้านในในกล่องนี้กับกล่องนี้จะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ และเราจะมีวิธีดูว่า เหรียญไหนคือเหรียญแท้ เหรียญไหนคือเหรียญปลอม
Uh-oh.
จุดจ่ายตังจุดตำหนิอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน go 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 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือนี่คือกล่องแท้ และ นี่คือกล่องปลอมนะครับ มา เดี๋ยวปริศเปิดกล่องแท้ก่อนเนาะนี่นะครับ กล่องแท้ที่จะเอามาเปรียบเทียบนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน รายการธงชาตินะครับ เป็นรายการลุ้นนะ เป็นรายการลุ้นปกตินะครับ ส่วนในกล่องปลอมนะครับ ด้านในเขาจะเป็น นี่นะครับ เขาจะเป็นรายการที่เป็น โมเดลของ นี่นะครับ เหรียญนำฤกษ์นะ
Uh-oh.
งานเหรียญนำฤกษ์นะครับ เขาจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นโมเดลหรือว่าเป็นรูปแบบของเหรียญนำฤกษ์ของ เนื้อ ของเหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะ เนื่องจากว่าปริศเองนะครับ ไม่มีรายการที่เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ก็เลยจะอาศัยว่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบ งานด้านหน้าที่เป็นหน้ากากจากรูปภาพ ที่ปริศไปหามานะครับ ก็จะพยายามหารูปภาพที่เป็นเหรียญนำฤกษ์ที่สวยที่สุดชัดที่สุดนำมาเปรียบเทียบเป็นช็อตต่อช็อตแทนนะครับ แต่ว่า ในรายการนี้นะเขาจะใช้เนื้ออัลปาก้าและเป็นบล็อกทองคำนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องของบล็อกทองคำนะปริศมีบล็อกทองคำอยู่แล้วนะนี่คือบล็อกทองคำนะที่ปริศเคยทำคลิปวิดีโอไว้ในคราวที่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเรื่องด้านหลังบล็อกทองคำปริศ ไม่พลาดแน่นอนนะครับปริศดูได้นะครับ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับภาพ ที่ปริศไปหามานะ มา ก่อนอื่นเลยเนื่องจากมาอยู่ในซองพลาสติกเนาะเดี๋ยวขอ ตัดก่อนเลยนะครับ เพื่อจะดู ความชัดเจนนะครับ ให้มันแบบชัดๆไปเลยนะ นี่นะ โอ้โห มา เดี๋ยวเรามาดูผลงานการทำเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะมีความสวยขนาดไหนนะ นี่ปริศขอซูมดูหน้าหลวงพ่อก่อนนะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ โอ้โห แววตาชัดเจนนะเหรียญนี้นะ นะ เราจะยังไม่กล่าวหาเขานะครับว่าเขาเป็นเหรียญปลอมนะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเขาก่อนนะ โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงามถือว่าทำงานหลวงพ่อออกมาได้สวยนะครับ คมชัดมากๆนะ งานออกแบบคมชัดนะครับ นี่อันนี้คือเหรียญปลอมเหรอ ไม่สิ <laughs> ดูจากงานแล้วนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นเหรียญปลอมปริศไม่เชื่อนะ เนื่องจากว่างานในแต่ละจุดคมชัดมากๆนะ พี่ๆเห็นอย่างที่ปริศเห็นใช่ไหมว่า เหรียญสวยมากๆนะครับ เหรียญมีความสวยมากนะ มา แสงอาจจะไม่พอเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงนะ เป็นยังไงครับนี่นะ ถ้าใครบอกว่าเป็นเหรียญปลอมนี่ปริศไม่เชื่อเลยนะครับ เนื่องจากว่า คมชัดทุกเส้นทุกรายละเอียดนะ ดูสิ ดูลายเสือนะครับ นี่นะ ดูลายเสือนะ ก็ถือว่าออกแบบได้คมชัดนะ นี่นะ นี่นะครับ เสือด้านล่าง หัวเสือด้านล่าง ก็คมชัดนะ เห็นทุกเส้นนะ ผมเห็นครบนะครับ นี่ฟัน นี่เขี้ยวนะ นี่หนวด ทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่าง ครบนะครับ เห็นไหมครับ ครบนะ นี่คืองานของเหรียญก๊อปจริงๆเหรอครับ ไม่เชื่อนะ ปริศคิดว่ามันไม่ใช่นะแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูงานลงยานะครับ มาเดี๋ยวขอซูมอีกนิดนึงนะ งานลงยาก็โอเคนะครับ อาจจะมีแบบล้นๆบ้างนะ แต่ปริศก็มองว่างานลงยาก็ถือว่าลงยาได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ได้ดีระดับหนึ่งนะ เห็นไหม นี่ ลงยาพอดิบพอดีสียาก็สวยนะ อ่ะ มีแบบคุยพื้นด้วยเห็นไหมครับ พื้นหลังจะเป็นบล็อกคุยพื้นด้วยนะ นี่นะครับ ใครบอกว่าเขาเป็นเหรียญปลอมนะ ดูนะ ดูจากแบบภาพโดยรวมนะ ปริศว่าไม่ใช่นะ สวยมากๆนะ มาเดี๋ยวปริศนำอีกเหรียญหนึ่งมาให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเช่นกันนะครับ นี่งานลงยา นะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูเทียบดูดีกว่า นี่นะครับ จะเห็นว่าสียา ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ สียาแดงดูจากด้านบนนะครับ เป็นสียาที่ค่อนข้างเหมือนนะ ไม่ใช่ใกล้เคียงอะปริศว่าสีเหมือนนะ เห็นไหมครับ คราวนี้ขอบยาแดงปริศไม่มีขอบยาแดงเนาะ นี่นะ ดูงานแบบคร่าวๆนะครับ คือเหมือนกันมากๆ เอาเป็นว่าเหมือนกันเกือบ 100% อะปริศว่า เห็นไหมครับ นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่า กับเหรียญที่เป็นเหรียญนำฤกษ์นะ เดี๋ยวปริศไปหาภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันช็อตต่อช็อตนะ นี่นะครับ อันนี้คือปริศไปหามา ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Facebook ก็อาจจะเป็นภาพของพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มของในกลุ่ม Facebook ของเหรียญรุ่นนี้นะครับปริศก็ไปหาภาพสวยๆมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพของพี่ท่านไหนมาเจอในคลิปนี้นะปริศต้องขออนุญาตล่วงหน้านะครับ ต้องขอยืมภาพมาเพื่อใช้ประกอบในการเปรียบเทียบนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าปริศใช้รูปของพี่ๆนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวหาภาพที่เป็นภาพ ใหญ่ๆชัดๆนะ นี่เดี๋ยวมาดู ปริศก็จะหาเป็นเหรียญที่เป็นงานหน้ากากยาแดงเหมือนกันดีกว่านะครับ จะได้เทียบให้เห็น นะ นี่นะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตใช้ภาพนี้เพื่อเปรียบเทียบนะครับ นี่นะ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาเปรียบเทียบดูงานหน้ากากของหลวงพ่อนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ แววตาคือหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมครับ นี่เรามาดูแววตาของหลวงพ่อนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ จะเห็นว่ามีแววตาคมชัดชัดเจนนะ โอ้โห
Uh-oh.
เหมือนจริงมากๆนะครับ แต่จะมีข้อ จุดสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ งานหน้ากากในเหรียญนี้จะเห็นว่าตาของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตตรงนี้นะครับ แววตาของหลวงพ่อนะครับ ก็จะเห็นว่าคมชัดอยู่นะ แต่เราจะมีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งก็คือ หนังตาบนกับหนังตาล่างเห็นไหมครับ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ จะมีอาการบวมๆนะ เหมือนหลวงพ่อไม่ได้หลับได้เหมือนหลวงพ่อนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะดูนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ แล้วเรามาดูในเหรียญจริงๆนะครับ ที่เป็นภาพถ่ายนะ นี่เดี๋ยวบริสเอาให้ดูหลายๆภาพนะ ในภาพถ่ายนะครับนะ นี่เราจะเห็นว่า หลวงพ่อเราจะเห็นว่า มีชั้นหนังตาบนเห็นไหมครับจะมีประมาณ 2-3 ชั้นนะครับอย่างนี้เราจะเห็นว่าจะมี นี่ตา2ชั้น3ชั้นประมาณนี้นะครับในเหรียญแรกเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับในภาพแรก อันนี้ปริศ ก็สังเกตมาหลายภาพแล้วเดี๋ยวไปหาดูอีกภาพหนึ่งนะครับ นะ นี่ภาพที่2อย่างภาพนี้นะครับ อาจจะเบลอหน่อยนะเดี๋ยวเปลี่ยนภาพก่อน นี่นะครับถ้าเป็นยาเขียว นี่นะ จะเห็นว่านี่นะครับเห็นไหมจะมี ตา2ชั้นนะครับเราเห็นตาเป็น2ชั้นหรือ3ชั้นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพนะมาเดี๋ยวดูอีกภาพที่3นะ นี่เพื่อยืนยันว่า ในเหรียญจริงนะครับหลวงพ่อจะต้องมีตา2ชั้นหรือ3ชั้นตรงนี้นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าหนังตาบนหลวงพ่อจะมีชั้นนะ ในเหรียญนี้เหรียญผู้ต้องสงสัยนี้นะครับ จะไม่มีชั้นตาเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่จะเป็นแบบตาบวมๆนะครับเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ สงสารหลวงพ่อนะเหรียญนี้นะ นี่นะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับในงานหน้ากากนะ จุดที่2นะครับ จุดที่2เราจะมาดูเรื่องของรายละเอียดของ จีวรหรือว่าสังกติของหลวงพ่อนะครับมา ในเหรียญจริงนะครับนี่จะเห็นว่า ริ้วสังคติต่างๆนะครับจะคมชัดเห็นไหมเอ่ย จะมีแบบความเป็นลายผ้าอย่างนี้นะครับเป็นลายผ้าลายสังกติชัดดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ผิวของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นผิวแบบเป็นผิวเหมือนผิวของ มีอายุนะครับก็จะเป็นแบบผิวย่นๆเนาะอย่างที่เราพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับก็จะเห็นแบบ texture นะครับชัดเจนนะว่าเป็นผิวของผู้สูงอายุนะ จะมีความแบบรอยย่นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นพับตรงจีวรหรือสังกติตรงนี้ชัดเจนนะจะมี1 2 3 4 5แล้วก็6ตรงนี้นะครับ นี่ลองดูนะครับมาเดี๋ยวไปย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเส้น ผ้าสังกติตรงนี้นะครับจะคมชัดชัดเจนนะครับเห็นไหม มี texture ของลายผ้าชัดเจนผิวหนังของหลวงพ่อมี texture ของผิวหนังชัดเจนนะครับมาแล้วก็มีรอยพับตรงนี้ประมาณ6 6นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ตรงนี้นะครับ6เล็กๆตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญผู้ต้องสงสัยนะครับ ในเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู texture ของสังกติกันก่อนเลย เห็นไหมครับว่า texture ของสังกติตรงนี้นะ ดูแบบ ริ้วรอยแบบจางมากๆนะ แทบจะไม่เห็นนะครับ แทบจะเรียบไปเลยนะครับ เห็นไหม
Uh-oh.
ดูนะครับ texture เขาจะดูเรียบไปเลยนะครับ เป็นงานหน้ากากที่แบบ เรียบมากๆนะ อาจจะมีตรงนี้หน่อยนะตรงนี้ก็จะชัดหน่อย ของแท้ก็จะชัดกว่านี้นะ มา ผิวของหลวงพ่อนะครับ ผิวของหลวงพ่อนะ ดูเป็นธรรมชาติไหม มันก็มีบ้างนะ จะเห็นว่ามันก็มีบ้างนะครับ ก็จะเห็นดูแบบเป็นธรรมชาติบ้างนะ แต่ว่า ของจริงจะดูชัดกว่านี้นะครับ จากในรูปนะ อันนี้ปริศดูจากในรูปนะ จะดูชัดกว่านี้นะครับ ขนาดในรูปยังดูชัดเลย เหรียญจริงจะต้องดูชัดสิ ถ้าเป็นเหรียญจริงๆนะครับ แล้วก็รอยพับตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ 6 เส้นนะ เดี๋ยวปริศจะชี้ดูนะครับ อันนี้ก็จะมี 1 2 3 4 5 เส้นที่ 6 หายไปไหน นี่นะครับ
Uh-oh.
เส้นที่ 6 เขาจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าในงานหน้ากากของเหรียญนี้นะครับ เหมือนเส้นที่ 6 จะแบบ พังเนาะ <laughs> จะดูเหมือนงานพังนะครับ ตรงนี้นะ จะดูแบบเหมือนแบบ ไม่ชัดว่าเป็นเส้นนะ ดูเหมือนแบบบล็อกพังนะครับ ตรงเนี้ย อันนี้คือจุดที่2นะครับ คือเส้นสังกติตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่3นะครับ ในงานหน้ากาก เดี๋ยวเรามาดูงานหน้ากากของแท้กันนะครับ นี่นะครับ งานหน้ากากของแท้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ จะไม่มีจุดไม่มีบวมตรงไหนนะ นี่นะครับ จะไม่มีตำหนินะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะ เดี๋ยวรีบเอาให้ดูอีกที อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ นะ อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าอย่างนี้นะ จะเห็นว่า จะไม่มีแบบจุดตำหนิตรงไหนเลยนะครับ นี่นะ จะสวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญผู้ต้องสงสัยนะครับ เขาจะมีตำหนิก็คือ นี่นะ ตรงไหปลาร้า เห็นไหมครับ
Uh-oh.
จะมีจุด บวมๆอยู่ตรงนี้1จุดนะครับ ตรงไหปลาร้านะ นี่ ถ้าพี่เจอไหปลาร้าตรงนี้นะครับ มีจุดอย่างนี้ นี่เป็นที่น่าสงสัยแล้วครับ แล้วนะครับ 1จุด จุดที่2 ตรงร่องรอยพับตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีก1จุด
Uh-oh.
ตรงนี้นะ จุดที่2นะ จุดที่3นะครับ ตรงนี่ตรงสังกติตรงนี้นะครับ จะมีอีก1จุดตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่3นะ นี่คือ3จุดอันตรายนะครับ
Uh-oh.
<laughs> เป็น3จุดถ้างานหน้ากากในเหรียญของพี่มี3จุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีจุดเดียวหรือ2จุดนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าเหรียญของพี่มีปัญหาแล้วล่ะ นะครับ มาคราวนี้ งานของ รายการที่เป็นนำฤกษ์นะครับเขาจะเป็นเนื้ออัลปาก้าใช่ไหมครับปริศเองก็มีเนื้ออัลปาก้านะที่เอาให้ดูเมื่อกี้นะก็จะเป็นเนื้อนี้นะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้ออัลปาก้าจริงๆแล้วสี จะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือผู้ต้องสงสัยเรานะเนื้ออัลปาก้าประมาณนี้อันนี้คือเหรียญของปริศนะครับเนื้ออัลปาก้านะ จะเห็นว่าเนื้ออัลปาก้าก็สีค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะอย่างของปริศเองจะเป็นเนื้ออัลปาก้าจะสีขาวกว่า เห็นไหมครับ สีจะสว่างกว่านิดนึงนะแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักเนาะเนื่องจากว่า เนื้ออัลปาก้าบางทีอาจจะ มีความเข้มมีความเบามีความจางบ้างนะครับ อยู่ที่แบบช่วงจังหวะของเนื้อที่เอามาหล่อเนาะ เอามาหล่อหรือว่าเอาปั๊มๆนะครับมา ด้านหลังของเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะ ก็คลับคล้ายคลับคลากันนะคล้ายๆกันอันนี้ ก็ดูยากนะถ้าเราจะดูจากว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่านะครับก็ดูยากนะ ถ้าน้ำหนักพูดถึงน้ำหนักนะอันนี้ก็หนักประมาณนึงเดี๋ยวขอชั่ง น้ำหนักเท่ากันนะครับพอๆกันนะ
Uh-oh.
น้ำหนักพอๆกันนะครับ ถือว่าทำออกมาได้เหมือนนะ เหมือนมากๆนะครับ มาคราวนี้อีกจุดตายนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้นะครับเขาจะเป็นบล็อกทองคำทำไมถึงรู้ว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับเนื่องจากว่าปริศก็ไปดูภาพ จากหลายๆรูปนะเอามาดูนะครับในเหรียญหลายๆเหรียญที่เป็นงานนำฤกษ์นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบล็อกทองคำนะพี่นะมาเดี๋ยวให้ดูนะครับส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกทองคำนะ นี่ จากเหรียญนี้เลยนี่นะครับอันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นภาพจากพี่ๆ แฟนคลับนะครับของ กลุ่มใน Facebook นะครับในรุ่น พยัคฆ์พันล้านนะครับนี่นะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นบล็อกทองคำนะครับพี่ นี่นะ ส่วน บล็อกทองคำดูยังไงพี่ๆสามารถย้อนดูในคลิปวิดีโอของผลิตได้นะเราจะมีวิธีสังเกตวิธีดูนะครับว่าอันไหนเป็นบล็อกทองคำ นี่นะครับ เหรียญส่วนใหญ่ของ รายการนำฤกษ์นะครับจะเป็นบล็อกทองคำนะเห็นไหม นี่นะครับบล็อกทองคำมาดังนั้นเหรียญนี้นะครับถ้าคุณเป็นเหรียญจริงนะครับ แต่เอาความจริงแล้ว ด้านหน้าก็ไม่จริงแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็จะพยายาม บอกจุดสังเกตจุดอื่นๆนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดด้านหน้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ถ้าคุณเป็นเหรียญจริงด้านหลังคุณจะต้องเป็นบล็อกทองคำนะครับมาเรามาดูนะ จะเห็นว่าเหรียญนำฤกษ์นะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือเขาจะตอกตรงนี้นะครับ นี่ตอกเลขโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ใต้ห่วงนะ นี่ประมาณนี้นะครับ มาดู นี่เขาก็มีจุดๆ เขาก็มีลายเส้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม พี่ๆเห็นไหมครับว่าเขามีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลายเส้นแบบ มันไม่ใช่ลายเส้นที่เหมือนแบบเป็นขีดของบล็อกทองคำอ่ะเนาะ มันนูนๆออกมาแบบแปลกๆนะ อันเนี้ยทำไม่เนียนนะครับ อันนี้ไม่เนียน มีนะ มีแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มี รอยขีดๆตรงนี้นะครับ พอเห็นลางๆไหม ก็เห็นเป็นแบบเป็นเส้นลางๆนะ มันกลายเป็นเหมือนเป็นแบบไม่ใช่สายฝนแบบ มันเป็นแบบเหมือนนูนออกมาเป็นเส้นนะเนาะ แต่มันจางมากๆนะครับ ดังนั้นนี่คือ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตายนะครับ ว่าคุณไม่ได้ไปต่อนะ คุณเป็นบล็อกทองคำจริง แต่ว่าเป็นบล็อกทองคำแบบปลอมๆนะครับ เห็นไหม
Uh-oh.
ดูไม่ชัดนะ มันไม่ใช่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวปริศให้ดูในเหรียญเงินของปริศนะครับ ที่เป็นบล็อกทองคำนะ มา ถ้าเป็นบล็อกทองคำเราจะดูออกนะครับ ว่าเป็นเส้นแบบเส้นสายฝนหรือเส้นขีดที่เป็นบล็อกทองคำชัดเจนนะครับ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ คือจะต้องเป็นแบบนี้นะ เป็นเส้นเหมือนขีดรอยขีดนะครับ ไม่ใช่เส้นนูนนะครับ นี่เห็นไหม จะต้องเป็นรอยขีดแบบนี้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับนะ ในเหรียญของผู้ต้องสงสัยเขาไม่ใช่แบบเป็นขีดนะ เขาเป็นแบบเหมือนเป็นรอยนูนออกมาเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะ แล้วก็มีข้อมูลมาว่า ในกลีบดอกบัวนะครับ ตรงนี้จะต้องเห็นยันชัดเจนนะครับ ของแท้ต้องเห็นยันชัดเจนนะ ถ้าของปลอมจะมีบางส่วนหายนะครับ มาเดี๋ยวปริศเอาให้ดู นี่นะ เรามาดูกัน เป็นยังไงบ้างพี่ หายจริงๆนะตรงนี้
Uh-oh.
เห็นไหมครับ อาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวขอซูมนี่นะ เหมือนยันไม่ครบนะครับ ยันจะหายไปนะครับ ถ้ายันครบจะต้องมีแบบ นี่นะครับ นี่ตัวอย่างนะ ถ้าครบก็ต้องครบตรงนี้นะ เหมือนตรงนี้ตรงกลางเขาหายไปนะครับ เห็นไหมครับ มา เดี๋ยวมาดูในเหรียญจริงนะครับ ว่าเราจะเห็น นี่ครบชัดเจนเห็นไหมครับพี่ ครบนะ นี่นะ ครบชัดนะครับ แล้วก็ลายเส้นภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นยันชื่อนะครับ พยัคฆ์แสนล้านตรงนี้นะครับ จะคมชัดเล็กนะครับ จะเป็นเส้นเล็กคมชัดนะครับ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเป็นเหรียญผู้ต้องสงสัยนะครับ เหรียญผู้ต้องสงสัยจะเห็นว่า ตัวฟอนต์ตัวเส้นจะมีอาการบวมๆเหมือนเหรียญปลอมทั่วๆไปนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูนะ
Uh-oh.
เวลาเราไปเจอเหรียญปลอม เหรียญเก๊ไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นไหนนะครับ ถ้าเอามาเทียบกันแล้วนะ ตรงลายเส้นยันหรือลายเส้นตัวหนังสืออะไรตรงนี้นะครับ เขาจะมีอาการบวมๆ ก็อาจจะเกิดมาจากกระบวนการปั๊มเหรียญแท้ เพื่อจะไปทำบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ จะทำให้เส้นตรงนี้มันดูแบบขยายบวมไปผิดปกติจากเหรียญจริงนะ เราสังเกตกันได้นะตรงนี้นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าปริศบอกว่านี่คือเหรียญจริง ถ้าครั้งแรกที่เราเห็นนะครับ แล้วเอามาบอกว่าเนี่ยคือเหรียญจริงนะ ปริศก็เชื่อนะว่านี่คือเหรียญจริง เนื่องจากว่า
Uh-oh.
งานภาพรวมต่างๆนะครับ สวยมากๆนะ ถือว่าทำงานออกมา 90% เลยนะครับ แทบจะทำมาจากโรงงานเดียวกันนะ เอาจริงๆ ปริศมีความรู้สึกว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ งานปลอมเหมือนมาก
Oh my god.
เหรียญรุ่นนี้นะครับ งานปลอมเหมือนมากๆนะ ดังนั้น มันก็มีโอกาสนะครับที่ พี่ๆหลายๆท่านที่จะเช่าหามา ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษานะครับ ไม่ได้แบบเรียนรู้มาก่อนว่าเหรียญจริงเป็นยังไง ไม่ทราบข้อมูลมาก่อน ไม่มีวิธีดูนะครับ ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ที่จะโดนหลอกนะ
Uh-oh.
ขนาดปริศดูนะครับ ครั้งแรกนะ เปิดมาปริศยังตกใจเลยว่าทำไมเหรียญปลอมถึงสวยขนาดนี้ สวยกว่าเหรียญจริงบางรุ่นนะ เอาจริงๆ นะครับ
Oh my god.
นี่นะ ปลอมได้เก่งมากนะครับ ปริศจะบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาปลอมมาพร้อมกับเหรียญนำฤกษ์ออกนะครับ น่าจะปลอมมาได้ประมาณ 2-3 เดือนนะ มาพร้อมกับเหรียญนำฤกษ์นะครับ ก็เลยแบบ เก่งนะครับ โรงงานสมัยนี้คนที่ปลอมเหรียญสมัยนี้นะครับ เก่งมากๆนะ ทำปลอมออกมาได้ ทันของแท้นะครับ แล้วก็ปลอมได้เหมือนมากๆนะครับ แทบจะเป็นแบบ เป็นบล็อกเดียวกันอ่ะ เอาจริงๆนะ
Uh-oh.
เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ หลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วพี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับ สำหรับปริศนะ ปริศอยากจะบอกพี่ๆว่า อยากจะให้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ มันมีโอกาสมากนะครับ ในยุคสมัยนี้นะ ที่เราจะเจอเหรียญปลอม โดยเฉพาะรุ่นที่มีกระแส รุ่นที่เป็นที่นิยม และที่สำคัญคือรุ่นไหนดัง รุ่นไหนเป็นที่นิยม ราคาจะแพงมากๆ และงานปลอมจะออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาหลายรุ่นมากๆ นี่อาจจะไม่ใช่บล็อก สุดท้ายของงานปลอมนะครับ ในวันข้างหน้าอาจจะมีบล็อกปลอมมาอีกหลายๆบล็อกนะครับ ยิ่งเขาปลอมมาเยอะเท่าไหร่นะ ความเหมือนจริงเขาก็จะยิ่งเหมือนจริงขึ้นมากๆนะ ดังนั้น เราจะต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าของแท้จะเป็นยังไงนะครับ เทคนิคในการดูนะครับว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันยังไงก็คือ เราต้องดูเหรียญแท้ให้ แน่น เราต้องศึกษาเหรียญแท้ให้แน่น ดูให้คมชัด ดูให้เด็ดขาดนะครับ ว่าเหรียญแท้มีจุดตรงไหนยังไงนะครับ พอเราเจอเหรียญอื่นๆนะครับ ที่เป็นเหรียญปลอม เราจะรู้ทันทีนะครับ เพราะว่าเราติดตาแล้วไง พอเราศึกษาเหรียญแท้ดูเหรียญแท้ไปบ่อยแล้วเรารู้ว่าเนี่ยคือเหรียญแท้ มันจะมีแบบต่อมเอ๊ะว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า ตรงนี้มันดูแปลกๆ นะครับ นี่คือเทคนิคในการดูนะครับ เราต้องศึกษาเหรียญแท้ให้ถ่องแท้นะครับ มาสุดท้ายนี้นะพี่ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนเกจิไหนนะครับ มาเปิดมาปิดมาแกะให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ เหมือนไปนะเนี่ย โคตรเหมือนอะ